เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ยิงโหดเหมือนกระโดดผลงานตัวเองที่ผ่านมาครับหลังบุกไปไล่ยำใหญ่ใส่เรนเจอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียกความมั่นใจก่อนเปิดบ้านเจอกับเรือใบสีฟ้าสุดสัปดาห์นี้ซึ่งโรเบโต ฟิร์มิโนยังคงเป็นเดอะแบกให้กับลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นคนปลุกหงแดงตื่นจากภวังค์หลังโดนนำไปก่อนแต่ทว่านะครับก็กลายเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ขโมยซีนลงมาเป็นตัวสำรองและก็ซัดแฮตทริกแบบสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเอาเป็นว่าไปตามดูประเด็นที่น่าสนใจในเกมที่มีประตูเกิดขึ้นถึงแปดเม็ดกันเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องเสียประตูนี่กลายเป็นเรื่องชินชาสำหรับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลไปแล้วล่ะครับเพราะว่าซีซั่นนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลมักเสียประตูให้กับคู่แข่งก่อนเสมอและมันจะคล้ายๆอีรอบเดิมก็คือครองบอลใส่มากเท่าไหร่แต่โดนยิงตรงกรอบครั้งแรกก็โดนใส่สกอร์ได้ทันทีเช่นเดียวกับเกมเรนเจอร์ครับเจ้าบ้านได้โอกาสบุกและก็ได้ยิงครั้งแรกส่งบอลเข้าไปซุกตะข่ายทันทีจากการจ่ายบอลทะลุช่องตรงอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งคราวนี้ไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นคอนเทนต์ให้โดนล้อแล้วแต่ทว่าหงแดงก็ยังเสียประตูอยู่ดีซึ่งหลังจากหงแดงโดนนำนะครับภาพความพ่ายแพ้กันลอยเข้ามาในหัวทันทีเพราะว่าเกมเยือนซีซั่นนี้มันห่วยขั้นเทพหงแดงยังไม่ชนะใครเลยสักนัดเดียวล่าสุดก็เพิ่งบุกไปพ่ายต่ออาร์เซนอลมาสองประตูต่อสามแต่แล้วนะครับหงแดงก็มาล้างอาถรรพ์ตัวเองได้สำเร็จเนื่องจากมารัวเจ็ดเม็ดรวดแซงเอาชนะเรนเจอร์ได้สำเร็จอย่างน้อยก็ถึงแม้ว่าเกมรับจะคลีนชีทยากเย็นเหลือเกินแต่เกมรุกก็มาแก้หน้าให้เรียบร้อยเป็นการเก็บชัยชนะเกมเยือนนัดแรกของซีซั่นนี้ได้สักทีและชั่วโมงนี้นะครับหากทีมลิเวอร์พูลคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้บอกโรเบโต ฟิร์มิโนเพราะถ้าไม่มีเขาอยู่ในสนามขอพูดแบบหยาบๆเลยว่าความชิบหายมาเยือนหงแดงไปนานแล้วเพราะไม่ว่าบ๊อบบี้จะมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะครับเขาแทบจะมีชื่อช่วยทำประตูอยู่ทุกเกมโดยนัดล่าสุดที่จะบุกไปถล่มกลาสโกเรนเจอร์ สี่หนึ่ง เขาก็เป็นคนชุบกำลังใจมงตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงแซงขึ้นนำ สองหนึ่ง จากนั้นก็โชว์ความคลาสสิกไขว้จ่ายให้กับดาวินนูนเยสยิงประตูฉีกนำไปสามประตูต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้นะครับฟิมิโนกดไปแล้วห้าลูกจากสี่นัดที่ลงสนามพร้อมกับทำแอสซิสต์ที่สิบสองบนเวที ucl เทียบเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมไปแล้วเรียกว่าฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจผิดจากช่วงออกสตาร์ซีซั่นที่เขาโดนวิจารณ์หนักๆว่าเป็นนักเตะหมดไฟลงมาก็ไม่มีส่วนร่วมกับทีมเชื่อว่าคนที่ด่าเขาในวันนั้นคงอยากจะตบปากตัวเองเพราะว่าตอนนี้เป็นนักเตะที่หงแดงขาดไม่ได้เลยแหละครับส่วนพี่ดาวินนูนเยสก็ตกเป็นขี้ปากชาวบ้านอยู่บ่อยๆด้วยฟอร์มการเล่นที่ยังไม่สมราคาร้อยล้านยูโรมีคอนเทนต์ล้อเลียนให้เห็นอยู่บ่อยๆพร้อมกับสมญานามที่แฟนๆตั้งให้ว่าแอนดี้แคโรเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อย่างไรก็ตามนะครับช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังผลงานย่ำแย่ดาวินนูนเยสก็ถือว่าเริ่มเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ทันเวลาหลังจากเขานะครับเป็นคนยิงขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งกลายเป็นว่าซัดประตูในสีเสื้อหงแดงมาสองนัดติดต่อกันแล้วต่อจากเกมที่เจออาร์เซนอลน่าจะเป็นการเติมความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์เจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนซาร่าซีซั่นนี้นะครับผมมีสถิติการทำประตูลดลงไปอย่างน่าตกใจเพิ่งยิงไปเพียงแค่สองประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นด้วยบทบาทที่ต้องถ่างตัวเองไปเล่นริมเส้นมากขึ้นทำให้โอกาสการจบสกอร์นะครับไม่เยอะมากเหมือนแต่ก่อนแต่ทว่าบังโมก็คือบังโมครับพี่แกยังเป็นตัวอันตรายเสมอยามที่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษและก็ต่อให้ถูกส่งลงมาฐานตัวสำรองจะนาทีที่หก สิบแปด ของเกมแต่พี่แกนะครับก็ได้จารึกผลงานใหม่ขึ้นมาบนพงศาวดารยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือการทำแฮตทริกเร็วสุดในประวัติศาสตร์โดยใช้เวลาเพียงแค่ หก นาทีกับ สิบสอง วินาที สาม ประตูที่ซาร่าซัดใส่เรนเจอร์นะครับเกิดขึ้นนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ และ แปดสิบเอ็ด โดยมีเดียโก้โชต้าเป็นคนแอสซิสต์ให้กับบางโมทั้ง สาม ลูก ส่งผลในตอนนี้นะครับซาร่าขยับขึ้นมาเป็นดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับฮาแลนด์ดาวยิงเรือใบสีฟ้านะครับแล้วก็พี่เลวานที่จำนวน ห้า ประตูเท่ากัน และถึงแม้ว่าผลงานในเกมลีกของขุนพลหงแดงจากกระท่อนกระแท่นร่วงไปอยู่อันดับ สิบ จนทำให้เจอเกนคล็อปกุนซือใหญ่นะครับตัดพ้อยอมยกธงขาวว่าหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามกับผลงานบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลยังคงไว้ลายรองแชมป์เก่าเมื่อปีก่อน ตอนนี้แทบจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายตามตูดนาโปลีไปแบบติดๆแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วถ้าพวกเขาไม่ทำมันพังด้วยสองมือตัวเองนะครับตอนนี้ลูกทีมเจอเกนคล็อปอยู่อันดับที่สองของกลุ่มมี เก้า คะแนนจาก สี่ นัดตามหลังนาโปลีจ่าฝูงอยู่ สาม คะแนนก็หมายความว่าในอีก สอง นัดที่เหลือ ขอเพียงแค่หนึ่งแต้มนะครับก็จะการันตีการผ่านเข้ารอบทันทีนัดหน้าหงแดงจะบุกไปแทงอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่เพิ่งมีแค่สามแต้มเท่านั้นจะทำได้หรือไม่รอติดตามกันนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้เด้อ